หน้าต่อไปอืมมีผัวใหม่ไม่ผิดในสังคมนะแต่สิ่งที่ผิดนี่เล็กๆน้อยๆในส่วนที่เรามองว่าไม่ควรที่จะเกิดขึ้นก็แค่นั้นนะยายจ๋าไม่ได้มานั่งมองหรือว่าจะมานั่งมองว่าเขาจำเป็นไหมนะคะ ที่จะไม่มีแฟนใหม่เรื่องการแต่งงานไม่ว่าพ่อหรือแม่เนาะเออจะแต่งงานใหม่เนี่ยไม่ผิดนะคะทุกคนเดินไปได้แต่สิ่งที่เราและโลกออนไลน์ที่รับไม่ได้ในข้อสำคัญก็คือระหว่างกลางลูกและพ่อเท่านั้นเอง นะอย่างอย่างวันนี้นะวันนี้วันสำคัญอ่ะสำคัญนะ อย่านะเขาหัวเราะโยอยู่บอกเขาไม่มีเพื่อนเป็นดาราก็มีเพื่อนดารามาอยู่เด้นะ <laughs> เออนะคะอ้าว นะมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะเกิดเรื่องราวแล้วมันมีหลายเราช่วงในมุมมองรุนแรงในตอนนี้นะขณะนี้เขาถึง ทุกคนก็ต้องระวังตัวเองนะ ใครแรงไป ดราม่าน่ะมันจะย้อนตีกลับหาเขาในทางที่เสียหรือทางที่ลบทุกคนปกป้องตัวเองอยู่แล้วนะบรรดาเพื่อนๆไม่ผิดนะคะอย่าลืมว่าการก้าวของผยบกว่าทุกคนจะขยับเข้ามาเข้ามามันก็ต้องเป็นเวลาส่องเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเนาะเขาก็มองทั้งสองทางทีในระยะในหนึ่งปีนี่ในหนึ่งปีการันตีทุกคนเดินถอยหลังเข้ามาก้าวเข้ามาหาเขานะคะ เพราะการกระทำแล้วเขาวัดที่ผลงานและการร่วม นะคะเออนี่คือในจุดปัจจัยที่เราเห็นชัดๆในรอบปีกว่าๆอย่างวันนี้ครึ่งปีที่คาใจเนาะพี่น้องจำตั้งกลับมาจากเมืองนอกอ่าอย่างบอสอย่างอย่างพ่อไก่เราก็พูดอยู่แล้วว่าเราไม่มีอะไรอ่าโอเค เอฟ ซี ฟาด เอฟ ซี มันก็ไม่เกี่ยวนะคะในส่วนของเขาในณวันนี้เราก็ได้เห็นภาพที่เรารอคอยมานานเนาะ อืมเพราะว่าพี่ชายเขาเคยรักกันแล้วอีกอย่างการเป็นเพื่อนและอีกอย่างการเป็นเพื่อนระหว่างสองทางนะคะเราเป็นเพื่อนที่ดีเราไม่มีสิทธิ์ห้ามใครแต่ถ้าเพื่อนที่ดีคบได้ทุกคนนะอ่าเราอย่างเป็น เอฟ ซี เราจะมาแยงไม่ได้ว่าจะไปถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นแล้วจะมากดเขาหรือว่าไปถ่ายรูปอยู่ฝ่ายตรงนี้แล้วเราจะมาวิ่งกดเขาเราก็ผิด นะถ้าเป็นเพื่อนที่ดีถึงแม้เพื่อนจะทะเลาะกันคนกลางมาหาคนนี้ย่อมไม่พูดถึงคนนี้นะคนนี้ไปหาคนนี้ย่อมไม่พูดถึงคนนี้อยู่ได้กับทุกคนในสังคม ในสังคมเพราะ การไม่สร้างศัตรู ไม่ต้องไปเอียบเอียงอยู่กับใครเพราะเราอยู่ในสังคมดารานักร้อง ยายจ๋าเห็นด้วยเลยนะยายจ๋าก็มีเพื่อนที่ตีกันแล้วลากยายจ๋าไปอีกทางบอกหยุด โตโตกันแล้วไม่ใช่เด็กน้อยถ้ามึงจะเลิกคบเราก็คือเลิกคบแต่อย่ามาสั่งฉันให้คบไม่ให้คบใคร เพราะเราไม่ใช่เด็กยายจ๋าเคยพูดแบบนี้และหนึ่งสิ่งเราคนกลางเราพูด เราคบหมดแต่คำพูดของเราระหว่างกลางจากคนที่ทะเลาะกันเพื่อนเราทั้งเพื่อนเราจะไม่ถึงอีกทางหนึ่ง มาตรงนี้ก็จบอยู่แค่เราไอ้ตัวนี้มาตรงนี้ก็จบอยู่แค่เรานั่นเราจะยืนอยู่ได้กับเพื่อนที่ทะเลาะกัน อันนี้วัดของตัวเองเลยนะ ตีกันหยุมหัวกันเลยโอ้โหมึงจะคบใครมึงจะมาอยู่กับตูไหมมันไม่ใช่เด็ก และสิ่งนี้ผยบก็ไม่เคยคิดที่จะดึงและเขาก็ไม่เคยยืมเงินยืมมือใครไปฟาดใครที่เราเห็นเห็นมานะคะสวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะเมื่อเช้านี้ผู้บ่าวบล็อกเข้ามาหลายหลายแล้วทาง WhatsApp นะค่อยบล็อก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 หมดเลยเออนะกำลังรอเกินยะหลงหักอืมนะแล้วตัวเลขสามตัวสามตัวนี้ถ้าจะมาทางเมืองแขกนะ <laughs> โอ้ยลูกหมาอีเป็นตัวติงหรือเป็นตัวดำกับบูฮูค่อยกระเลยยานนะไหลออกหมดเลย เมื่อเช้านี้เข้าไป ในใน WhatsApp เอาจริงๆ WhatsApp ยายจ๋าก็ไม่ได้เข้าทุกวันนะคะบางทีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะมีมีคอมเมนต์หนึ่งที่เขียนเข้ามาเป็นคำถามแล้วทีนี้ยายจ๋าก็ไม่ได้เข้าไปดู โอ้ยเขาเขียนทิ้งไว้โอเคนะถามแล้วไม่ตอบว่างั้นก็ขอบล็อกนะเขียนไว้ให้ด้วยนะเขียนเออโอเคขอโทษขออภัยไม่ว่ากันนะ <laughs> มีสารพัดด้วยค่อยก็ได้นะคะสวัสดียายจ๋าคุณช่ำสวัสดีค่ะจะโทรหาที่รักต้องผ่านใครคะคุณย่าป้าดอันนี้นะเดือดคักค่อยก็อย่างว่าเดือดค่ะเมื่อวานเนี่ยเพราะว่าอีตังไหลเราเด้ออันผัวกันเบิ่งโทรศัพท์จูดจูดอยู่เมื่อแรงนะเดี๋ยวนี้ขัดใจผัวบ่ได้เมื่อแรงนะอืมรายการทีวีเขา <laughs> เฮ็ดวิดีโอแล้วโอ๊ยอารมณ์หุนแหงเกินเพราะกำลังเอาใจพี่มาร์กอยู่นะพี่มาร์กเริ่มกำลังปล่อยไม้เนี่ยแต่ว่ายังติดเอออะไรนะ ตา <laughs> ไว้อยู่นะอย่าอย่าทำซ้ำ เอ้ยอยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกฉัน รักฉันมากใช่ไหม กระซิบสิคะ จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่าเฮ้อนะ <laughs> ขี้เดียดแล้วเออเจ้านะลูกสะใภ้บ่เอาเราค่อยขี้เดียดเจ้าแล้ว <laughs> เออสวัสดีค่ะพี่กัญญาสวัสดีค่ะนะคนทั้งโลกเห็นเบิดแล้วย้ายอย่างว่าอยู่ นี่แหละคือ no สน no care จริงๆนะยอมรับเลยนะว่า เอ่อนางสวนกระแสจริงๆนะ เอาตรงๆเลยนะ เพราะให้สังเกตนะจำได้ไหมพี่หนุ่มกรรชัยจะพูดเสมอว่าคนที่ดีที่เข้ามาหาในชีวิตเราเนี่ยจะไม่กี่คนหรอกถ้าเราคนดีแล้วเรารักษาไว้ไม่ได้เนี่ยวันข้างหน้าเราไม่เจอแบบเนี้ยเราจะเสียดายโอกาสนั้นจำคำได้ไหม เออแล้วในสิ่งที่สัมผัสระหว่างในสายตาที่เราเห็นเนี่ยมันก็เห็นกันชัดๆแล้วแล้วในข้อหนึ่งที่มีการฟาดฟังเอ่อเออเขาเรียกว่าขุดอะนะขุดในฝ่ายผู้บ่าวเนี่ยเอาจริงๆในมุมมองยายจ๋าเนี่ยในความรู้สึกเฮ้ยมันจริงไหมไม่จริงเราระแวงไว้บ้างไหมเราเตือนสติตัวเองไว้ไหมปกป้องตัวเองบ้างนะอันนั้นคือความสิ่งที่เราอยาก เออนั่นนะแต่พอได้ฟังคำพูดที่เขาตอบมาอย่างมั่นใจเลยบอกว่าเห็นหมดแหละอืมแต่ไม่สน นะไม่แคร์เพราะคนที่เกลียดเราก็เหยียบย่ำเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำนี้ก็คือไม่มีใครที่จะเตือนใครได้นะ ไม่รับไม่รับนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเนาะชีวิตเรายังไม่รู้ในวันข้างหน้ายายจ๋ายังใช้สาธุขอให้รักกันขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้สร้างมาแก้ไขกบปัญหาหรือว่าสิ่งที่เจอในวันนี้นะที่ผ่านมานะขอให้หยุดจริงๆเนาะแล้วขออย่าให้เป็นนิสัยอย่างที่เขาขุดออกมานะคะเพราะเราก็ห่วงหลานเฮาเนาะ แมนบอนะที่ขุดออกมานะก็ขอให้รักกันถือไม้กระเท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเป็นคู่แท้คู่สุดท้ายคู่ชีวิตเออนะที่ฝ่าฟันกับปัญหาดราม่านี้เข้ามารักกันเนาะอันนี้พูดจากใจนะไม่ได้ประชดนะไม่ได้ประชดแต่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยหนึ่งเราผ่านมาแล้วสองเราผ่านมาแล้วการที่จะก้าวคู่ที่สองสามเนี่ยเราจะต้องมีสติแก่ตัวเองและสิ่งปัจจัยตัวเองต้องสำคัญที่สุดนะทุกคน นะไม่ใช่พูดแต่ปากแต่การกระทำทำให้เราได้เห็นในสิ่งนี้นะคะอย่างลูกเนี่ยนี่คือกระแสที่กระแสที่เขา อ่าเขาเรียกว่าต้านอะ ต้านในกระแสสังคมอะในกระแสในมุมของอ่าของเขาเลยอ่ะในในเพราะมันเป็นอาชีพของเขา อย่าลืม นะ ที่ทำให้เห็นอยู่ทุกวันณขณะเนี้ยอ่ะวันเกิดลูกอ่ะมันเกิดมันเป็นเขาไม่ได้ตั้งใจมันเป็นภาพที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินหญ้าเข้าใจปะ เออตั้งแต่นั้นมาเนี่ยตั้งแต่ไปญี่ปุ่นมาเอา เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดเนี่ยแล้วทีเนี้ยมันจะมีการขอเออขอที่มันออกเหนือจากกฎหมายนะเออจากคำสั่งศาลออกมา เอาจริงๆนะยายจ๋าอิน เงียบเงียบเงียบนี่ นะ ไอคนที่อนุญาตเนี่ยควรหยุดได้ละนะ แค่สามคนก็พอเหมือนเดิมตามคำสั่งศาลนะ สมควรสามารถไปเลย เออแต่เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะเพราะว่าเขา เอ่อเป็นพระพี่เลี้ยงที่อยู่ในใต้อำนาจผู้จ่ายเงินนะทุกคน อย่าลืม เพราะเขาจะตัดสินใจเองไม่ได้เขาเป็นแค่หุ่นเชิด ทีนี้อ่าเขาก็ต้องยืนอยู่กับในมุมถูกไหม ถ้ามองว่าแกนั่นไหมสมควรไหมยายจ๋าก็ไม่ฟันธงว่าจะว่าเขานะคะ เออในหัวใจอ่ะเพราะเราก็เป็นที่มุ่งหวังว่ามองในภาพตรงนี้ความน่ารักของเขาเนาะในจุดปัจจัยนะคะแต่พอมาเจอหน้าคันนี้นี่คุณก็ต้องมองคิดด้วยว่าความเป็นจริงเขาก็ยังอยู่ในใต้ คำสั่ง ของคุณพระแม่เออนะพระพี่เลี้ยงจะใหญ่กว่าพระแม่ได้ยังไงถูกไหมอ่า step ที่สองลงมาคือป้าใหญ่ถูกไหมเออ นะมันก็ต้องไปตาม step นั้น มองอย่างเข้าใจเออพยายามจะเข้าใจเออนะ <laughs> พยายามจะเข้าใจแต่ในเมื่อตั้งหลักไม่ได้ในเมื่อเราให้เกียรติเออลูกชายค่อยให้เกียรติเจ้าแล้วนะ ให้เกียรติอนุญาตนะทำคลิปโน่นนี่นั่นอะในเมื่อวันนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้ โอ้นะแม่นบ่เห็นด้วยกับค่อยบ่ <laughs> เออนะคะแล้วหนึ่งสิ่งยายจ๋าก็ยังรออยู่นะแต่เอาตรงๆในช่วงเนี้ยเราจะมามองเอาแต่ใจเราไม่ได้ต้องมองภาพความเป็นจริงนะทุกคนแม่ๆทุกคนต้องมองภาพความเป็นจริงเพราะว่าอยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อหัวบิดอืมหัวเขี้ยวนะ อ่าหัวเขี้ยวแล้วก็มารอลุ้นกันว่าวันที่สามสิบเนี่ย ถ้า วันที่สามสิบนี้เป็นวันตัดเนาะหรือว่าวันขึ้นศาลเรามารอลุ้นกันอย่างที่เนาะผอ.เราผู้รู้ก่อนการเนี่ยนะคะที่ออกมาถ้าเกิดว่าเอาลูกมายืนตรงนั้นบอกเลยว่าผลเสียมันจะกระทบทั้งสองฝ่ายนะทีนี้พ่อเราจะใจแข็งได้ไหมแต่ถ้าทำขึ้นมามันก็เป็นตีผิดลงมาหาตัวเองอีกนะจะบอกให้ พ่อเอาลูกเป็นเกาะกำบัง เออนี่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 คือลูกคือสมบัติหรือว่าลูกเป็นเกาะกำบังนะคะลูกเป็นผู้สร้างนะลูกเป็นผู้สร้างอย่างณวันเนี้ยอ่ะข่าวดังช่องดังช่องใหญ่ก็พูดออกมาพูดตามช่องนะคะเอาออกมาว่าวันเนี้ยอ่าเอามาตรงเนี้ยเปิดกลุ่มปิด เพราะโดยนามโดยชื่อลูก มันก็เป็นความรู้สึกไหมจริงๆแล้วเราอยู่ในณสังคมถ้าเราเติบโตและโตได้ด้วยตัวเองนะคะใหญ่ด้วยตัวเองและฝ่ายเขาผู้ชายนะคำว่าแมนแมนเคลียร์เคลียร์นะไม่จำเป็นจะต้องเกาะใครเนี่ยทำให้สวยงามเพื่อล้างคำลบของสังคมมันทำได้ อ่าอย่างผยบกลับมาครั้งสุดท้ายแล้วจะมีคลิปหนึ่งที่แกพูดว่าเนี่ยหลายคนบอกว่าเวลาเอาลูกมาทำคอนเทนต์สำหรับผมไม่มีลูกผมก็มีของผมอยู่แล้วนะชีวิตเขาอะ เพราะเขาโตโตมาจากเขาอย่าลืมแต่นั่นคือหัวใจแล้วมันเป็นเวลาน้อยๆจะมาอ้างฝ่ายเราเอาลูกมาสร้างคอนเทนต์เพื่อปกป้องตัวเองไม่ได้นะคะติ่งแตกเบิงหน้ายายจ๋านะเพราะมาแทบกี่วัน นะแม่พอได้ลูกปั๊บนะเริ่มเลยนะนู่นนี่นั่นนะอ่ะมันเป็นชีวิตของเขาเขาทำมาตั้งแต่เกิด เขาทำมาตั้งแต่เกิดนะคะ แล้วแล้วในสิ่งในสิ่งที่เห็นกันอยู่เนี่ยแวบแวมและการขอการเอ่ยและการอนุญาตให้คนอื่นใหญ่กว่าตัวเองในเมื่อนั่นเป็นลูกของตัวเอง มันเหมาะสมและมันอ่าน่าดูชมในสังคม เออหรือเปล่า เราไม่ใช่เด็ก เราจะสี่สิบแล้วสามเจ็ดสามแปดปีนี้แล้วนะ เราไม่ใช่เด็กอ่ะแล้วเจ้านั้นเท่าไหร่ยี่สิบสองปะ เออนะเพราะฉะนั้นน่ะแล้วอย่างอย่างเงี้ยเป็นผู้นำการพูดน่ะฟังดีเรามารอดูการกระทำก่อนสินะ ฟังอ่ะที่ตัดช็อตออกมาเนี่ยบอกเลยว่าคำพูดน่ะดูดีโอ้โห ต้องบอกว่าไงเหมาะสมกันนะก็ขอให้รักและเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันสร้างและไอ้กบเกลื่อน ล้าง คำ ตามาดนะในสังคมไปให้ได้เนาะถ้าคุณผ่านพ้นแล้วทำในความดีหรือสร้างผลงานหรือปรับตัวเองไปได้เนี่ยมันก็เอาชนะในตัวของคุณสิ่งที่เกิดเมื่อวานแก้ไขไม่ได้โอเคคุณจะทำอะไรมาผิดก็เออเฮ้อเฮ้อนะในสังคมในสายตาสังคมเพราะคุณไม่ได้มองว่าผิดในตัวคุณคุณไม่ได้คิดจะแก้นะคะแต่ณขณะนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะอืมจากเอามาเป็นผู้นำนะเพื่อจัดการทุกสิ่งทุกอย่างก็ลองทำให้ดูเออนี่คือคำหนึ่งการที่คุณพูดใหญ่กว่าความเป็นจริงในสิ่งที่คุณได้คนยิ่งจะจ้องคุณหนักกว่าเดิม คนยิ่งจะจ้องคุณหนักกว่าเดิมและเขาก็จะดูผล ทีนี้พออีกวันแป๊กพออีกวันแป๊กแล้วคุณจะมาวิ่งตามคำพูดยายจ๋าก็ไม่ได้เพราะถ้าหัวใจคนเราน่ะในการเป็นผู้นำและการตัดสินในเมื่อเราตัดสินใจทำอะไรไม่ต้องซ้ำล่ำไรเคลียร์จบตบแค่ตรงนั้นก้าวไปข้างหน้าทีละอย่างทีละอย่างอันนั้นมันถึงบอกว่าจริงอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านทำนะคะ เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไร